โอเคครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับผมคือ ทักเข้ามานะครับ แล้วบอกว่า ถ้าแถวบ้านไม่มีร้านเจนะครับ แล้วก็ต้องออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับ แล้วก็ หาร้านเจไม่เจอจะใช้ชีวิตลำบากไหมอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยครับ ตูนก็มีตัวอย่างแนะนำให้ดูนะครับก็คือ นี่นะครับเมนูนี้เลยครับ ตูนใช้โปรตีนเกษตรของ Food Tech นะครับ ซึ่งก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็ ตูนก็เอาไปเข้าร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับ แต่ว่าตูนจะใช้ น้ำมันคาโนล่านะครับผม ติดตัวไปด้วยเสมอนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะใช้เป็นผงปรุงรสฟ้าไทยนะครับ ติดตัวแค่2อย่างนะครับผมส่วนหน้าตาของน้ำมันคาโนล่าก็จะเป็น ประมาณนี้ฮะที่ตูนใช้อยู่นะครับผม นี่ครับผม Natural Canola ครับผมนี่ฮะตูนใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ช่วงทั้งสร้างกล้ามทั้งไดเอทนะครับผมคือ ไดเอทเนี่ยเราก็ต้องการไขมันในการช่วยลดไขมันที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะหน้าตา ทุกอย่างครับผมเหมือนกันหมดนะครับผม รสชาตินี่คือไม่ต่างอะไรกับการที่เราทานกะเพราหมูเป็นชิ้นเลยนะครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับพี่ๆน้องๆที่ หาร้านเจไม่เจอหรือไม่ก็ทำงานที่ต้องเดินทางตลอดนะครับ เราจะมีวิธีการหาอาหารทานที่ง่ายดายมากครับผมเพียงแค่พกโปรตีนเกษตรกับผงปรุงรสฟ้าไทยแค่2อย่างก็พอแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมถ้ามี เทคนิคอะไรใหม่ๆตูนก็จะนำมาให้ดูนะครับ